กลับมาจับไมค์ร้องทุกข์ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นความเดือดร้อนค่ะของพุทธศาสนิกชนในอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะคุณสุมินดา
ค่ะเขาบอกว่าเวลามองผ่านไปผ่านมาเนี่ยเป็นภาพที่เกิดคำถามมากมายแล้วก็ทนมาแบบนี้ตั้งแต่ปีห้าสองเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาเห็นคือพระพุทธรูปปางเปิดโลก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะตั้งตระหง่านอยู่แบบนั้นชาวบ้านก็ตั้งคำถามว่าตกลงจะยังไงจะทุบก็ไม่ทุบ
ใช่ค่ะ จะสร้างต่อหรือเปล่าอ่า
จะสร้างหรือไม่สร้างนะคะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบได้ไหมเพราะถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ยชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามผู้คนที่เขาผ่านไปผ่านมายังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือจะไป ไหว้พระสักการะขอพรก็ยังทำไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ที่สำคัญหากปล่อยไว้แบบนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในวงการพระพุทธศาสนาด้วยหรือไม่พวกเขาจึงจำเป็นต้องออกมาจับไมค์ร้องทุกข์ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรากระต่าย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเจียไต
ก็คือว่าตอนที่จะสร้างนั้นก็บอกว่า ให้เวลาแค่ปีเดียวใช่ไหมคะปีเดียวก็จะเสร็จเพราะว่าจะเสร็จแล้วก็ไม่เห็นไม่รู้งบไปไหนหมด แต่ถ้าถามว่า มีงบไหมแต่ก่อนตอนนายอำเภอเพื่อนดูที่ว่าจัดสร้างกันใช่ไหมคะกับหลวงปู่น้อยอ่ะ ก็บอกมีงบ งบมันมี โรงไม้โกดังอะไรนี่เพื่อนก็ให้มาบริจาคมานะคะ แต่ไม่รู้มันไปไหนหมด
อืม แล้วอยากวันนี้อยากให้เขาดำเนินการสร้างต่อให้เสร็จเลย
สร้างต่อค่ะเพราะว่าถ้าเราไปรื้อออกใช่ไหมคะมันก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันสวดสวดไม่ใช่สวดน้อยๆนะคะสวดต้องหลายคืนนะคะ สวดต้องหลายวันหลายคืนเลยถ้าเราจะไปทำมันก็จะรื้อจะถอนออกมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วองค์ที่เราทำเสร็จไว้แล้วจะ จับไปไว้ไหนอะ
ก็ในเรื่องของการก่อสร้างพระใหญ่ที่ในเขตเทศบาล ตำบลท่าลี่นะฮะเท่าที่รับทราบมาว่าโครงการนี้เป็นโครงการความร่วมมือในสมัยอดีต นายอำเภอท่าลี่ท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ย้ายไปที่จังหวัดอื่นแล้วนะฮะกับทางฝ่ายศาสนานะฮะฝ่ายสงฆ์นะฮะวัดหนึ่งแล้วก็ภาคเอกชน ว่าต้องการสร้างพระใหญ่ประจำอำเภอขึ้นในเขตเทศบาล ซึ่งก็ได้มีการรวบรวมทุนทรัพย์กันแล้วก็สร้างขึ้น เมื่อต่อมาเนี่ย ก็จะประสงค์ที่จะให้ดำเนินการโดยถูกต้อง ซึ่งการดำเนินการก่อสร้างในเขตที่สาธารณะเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมนะฮะจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งขั้นตอนก็จะต้องเริ่มต้นจากประชาคม ของท้องถิ่นนั้นๆให้ความเห็นชอบซึ่งปรากฏว่าโครงการนี้ยังไม่ได้ผ่านในเรื่องของการขออนุญาตใช้ที่สาธารณะ และอีกประการหนึ่งที่รับทราบมาจากทางเทศบาลตำบลท่าลี่ ว่ายังไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ก่อสร้างได้ตามพรบควบคุมอาคาร เนื่องจากแบบแปลนก่อสร้างเนี่ยยังไม่ผ่านการรับรองจากสำนักงานโยธาธิการจังหวัดในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง อย่างไรก็ตามผมได้รับทราบจากคณะ ผู้ ก่อตั้งโครงการนี้คืออดีตนายอำเภอท่าลี่ว่ายังมีความประสงค์ที่จะก่อสร้างโครงการนี้ต่อไป ซึ่งจะรับผิดชอบนะฮะ ในการก่อสร้างต่อ ผมก็ มีความเห็นว่าในการก่อสร้างครั้งนี้ก็ไม่ขัดข้องเพราะเป็นเรื่องการ สืบทอดพระศาสนา แต่ในก็ตามในเรื่องของข้อระเบียบกฎหมายเนี่ยเพื่อให้เกิดการก่อสร้างพระใหญ่ครั้งนี้เป็นไปโดยถูกต้องถูกชอบธรรมนะก็คงจะต้องไปทำเรื่องในการขออนุญาตใช้ที่ดินสาธารณะ แล้วก็ปรับแบบนะในการก่อสร้างให้สำนักงานโยธาธิการเนี่ยเขาสามารถที่จะรับรองในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงได้ ก็จะทำให้โครงการนี้สามารถ ต่อเนื่องนะมีการสร้างต่อโดยถูกต้องนะตามระเบียบของทางราชการได้ครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรากระต่าย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเจียไต
วันนี้ใน